ครูชื่อนะครับครูแชมป์นะครับ วันนี้ นะครับพาพี่ๆทุกคนนะครับอันนี้จะเป็นพี่ๆจาก โรงเรียนกีฬานะครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะกีฬาของ กีฬาเพศ สวยนะครับพี่คนสวยเรียกเขาว่าพี่คนสวยนะครับคนที่สองพี่คนสวย นะครับ คนที่สามนี่เพิ่งกลับมาจาก ประเทศคูเวตนะครับได้เหรียญเงินมา เยาวชนทีมชาติไทยนะครับอันนี้พี่มิ้วนะครับ เป็นตัวแทนของประเทศเรานะครับ ประเทศไทยที่ไปทำการแข่งขันที่ประเทศคูเวตนี่เพิ่งได้เหรียญเงินกลับมานะครับ คนที่สี่ชื่อพี่องุ่นนะครับจะมาเป็น คนช่วยดูแลพวกเรานี่แหละนะครับ ในด้านของการฝึกกรีฑาเบื้องต้นทักษะเบื้องต้นของกรีฑานะครับ คนที่ห้านะครับอันนี้ชื่อพี่บับเบิ้ลบีนะครับ บับเบิ้ลบีนะครับพี่บับเบิ้ลบี แล้วก็พี่คนนี้ พี่ เต้นะครับพี่เต้แล้วก็ต่อไปเป็น พี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟ แล้วก็คนสุดท้าย พี่เจ นะครับพี่เจ เดี๋ยววันนี้อยากทราบจำนวนอันนี้ม.อะไรเอ่ยป.5 หมดเลยใช่ไหมครับ นี่ป.5 ทับอะไรครับ1 5/2อ้าวทำไม3มาอยู่ตรงกลางเลย อ้าวไม่รู้อันนี้2แล้วครับ2ใช่ไหมแสดงว่า5/3ขาดความอบอุ่นใช่ไหมเนี่ยต้องมาอยู่ตรงกลางเนี่ยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอ5/2มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับจำนวน
ทำมาฝั่งนี้ ทำช้าๆก่อนนะ ดูนะครับดูตัวอย่างเดี๋ยวครูจะให้ทำ ทุกคน ดูตัวอย่างมา นี้ นะ ทำ งอปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งตัวเรานะครับดูอีกรอบหนึ่งยืดตัวตรงๆไม่ต้องเร็วนะ ทุกครั้งนะครับเริ่มต้นจากทำช้าๆก่อนไม่ต้องเร็ว ดูตัวอย่างดูพี่มิ้วทำอีกรอบหนึ่งมา Basic ที่จะให้ฝึกนะครับเราเอาไปฝึกพื้นฐานของกรีฑาได้ทั้งหมดนะครับ แถวแรกของแต่ละกลุ่ม นะครับคนหน้าเอามา พร้อมกันเลยมาพร้อมกันเลย จากกลวยนี้ มาถึงกลวยนี้ เดี๋ยว เที่ยวแรกให้พี่มาก่อนให้พี่แต่ละกลุ่มให้พี่แต่ละกลุ่มทำมาทำให้น้องดูทำมาฝั่งนี้ พี่ทำมา ข้างหลังน้องดูพี่ด้วยนะเดี๋ยวเราจะได้ทำกัน มา โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราทำ แยกความห่างของแต่ มากลุ่มละ2 คนเลย พยายามฝึกเบสิกที่ครูสอนอยู่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมาใช้ในการเล่นเกมสุดท้ายด้วย นะถ้าเรา ไม่ฝึกเดี๋ยวจะเล่นเกมสู้เขาไม่ได้ อ้าวแถวหน้าเตรียม อ้าวมาเลย แขนด้วย เสร็จแล้วรอ พี่จับน้องเลย แถวที่2เตรียมแถวที่2เตรียม เคลื่อนที่มาช้าๆก่อนยังไม่ต้องเร็วเคลื่อนที่มาช้าๆมาแถวที่2มา แถวที่2มา ปึ๊บมาเลย แถวที่3แถวที่3เตรียมมา
นะครับแต่ละกลุ่มจะมีอยู่2ทีม พี่แกเลยพี่แกเลยแถวที่สอง แถวที่สองไปเลยโอ้ยไปเลยไปทางไปทาง ไปครับไป แถวที่สามครับรอ นักเรียนใครที่ยืนข้างหลังนะครับใครที่ยืนข้างหลังนะลูกอย่าเหยียบเพื่อนนะครับอย่าเหยียบเพื่อนนะเวลาเพื่อนออกตัวใช่ไหม
เชียร์ได้ในแต่ละแถวเราเชียร์ได้
พร้อม พร้อมพร้อมสมาธิไม่ต้องมองครูมองไปข้างหน้า พร้อม ไม่ชนกลวยล้มนะครับถ้ากลวยล้มแพ้ทันที พี่ไม่ต้องมัดให้นะไม่ต้องมัดให้ไม่ต้องมัดให้มัดเอง มัดเอง มัดเองมัดเอง มัดกันเองนะครับมัดกันเอง มัดเลยมัดเลยเอาเร็ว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  เออ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนมัดก็ได้นะครับ วิ่งแล้วนั่งลงไม่ลุกยืนทั้งตัวมันลูก ใครวิ่งแล้วนั่งลงครับใครวิ่งแล้วนั่งลงข้างหลังเลย ใครวิ่งแล้วนั่งลงข้างหลังลูก เดี๋ยวจะเหยียบร่มเดี๋ยวร่มจะขาด เร็ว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 มัดเองนะเพื่อนพี่พี่ไม่ต้องช่วยให้มัดกันเอง ไม่โดนกลวยนะกลวยล้มปะพังที ใครวิ่งแล้วนั่งลงพี่ดูด้วย ใครที่วิ่งแล้วนั่งลงนะลูกข้างหลังไม่ พยายามไม่ยืนนะลูกเวลาเรายืนเราเดินใช่ไหมเวลาเพื่อนออกตัวอย่างเงี้ยนะครับเวลาเพื่อนวิ่งเงี้ยเราไปเหยียบร่มเดี๋ยวร่มมันจะขาด นะครับ มัดเร็วๆใครที่วิ่งแล้วนั่งลงครับ ทีมไหนคนสุดท้ายนั่งแล้วยกมือหรือว่าดีใจก็ได้คุณจะได้รู้ว่าเสร็จแล้ว เชียร์เพื่อนได้ลูกเชียร์เพื่อนได้ โค้งดีๆครับตีโค้งดีๆนะครับไม่ชนกลวยนะ